ต่อ EP 2 กันดีกว่านะครับทุกคน โอเค ในส่วนของสัปดาห์ของยายโซโนโกะเนาะ โอเค วันนี้แหละที่ผมจะเริ่มดำเนินภารกิจคุยกับนางแบบจริงๆจังๆละ โซโนโกะ ฉันน่ะมีเรื่องอะไรหน่อย เธอน่ะไม่ชอบอนิเมะใช่ไหมล่ะ ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน เราก็ตีสนิทกับนางเหมือนเดิมครับ เหมือนกับที่เราทำทุกวันเนาะ การที่เราทำ quest นางเนี่ย ไม่ทำให้เราเนี่ยได้เป็นเพื่อนกับนางกับ 100% นะ เนี่ย โอเค ตอนนี้คือได้ละ show off นี่ show off ด้านจิตวิทยาสาย dark จ้ะนะ โอเค ฉันมีเรื่องแค่นี้แหละ เยเยเยกะปิ <laughs> โอเค ต้องไปได้ชื่อละอีกะปิอะ <laughs> จำได้ไหมว่า Tapthai เคยตั้งชื่อศัตรูหัวใจตามผลไม้ตามพืชต่างๆนะ รอบนี้คือยาย Tapthai ขอเรียกว่ายายกะปิแล้วกันนะพอเรา เป็นเพื่อนกับนางแล้วใช่ไหมนางก็จะฟังที่เราบอกครับว่าเนี่ยให้ไปคุยตรงล็อกเกอร์หน่อย ก็ทำเช่นเคยครับ ยายกะปิ ฉันอยากจะให้เธอน่ะมาหาฉันหน่อยเกี่ยวกับเรื่อง Evil Photographer ฉันอยากให้เธอมาเจอกันที่ดาดฟ้าของโรงเรียน และเดี๋ยวเราต้องคุยกันหน่อยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันอยากจะให้เธอมาเจอฉันตอนบ่าย 3:30 ช่วงเวลาทำความสะอาด โอเคฮะ นี่ก็คือจดหมายที่เราจะให้นางไปนะครับ ซึ่งไอตัวละครตัวนี้เนี่ย มันจะไม่ได้เดินมาเปลี่ยนรองเท้านะทำให้มันอ่ะไม่เห็นจดหมายที่เราให้มันไปครับทำให้เราต้องบอกมันอ่ะว่ามีคนทิ้งโน้ตไว้ โอเค เจอมาละ นี่กะปิ คือฉันน่ะเห็นว่ามีใครบางคนทิ้งโน้ตไว้ที่ล็อกเกอร์ของเธอนะ อยากให้เธอน่ะลองไปตรวจสอบดูหน่อย เอ๊ะ แปลกแฮะ โอเค ฉันจะลองไปตรวจสอบดูนะ โอเค รอบนี้คือนางเชื่อแล้วครับ จากที่ครั้งก่อนเนี่ยมันไม่เชื่อเราเนาะยีนี่มันมั่น โอเค มันเจอละ
Huh?
อุ๊ย มีเสียงพากย์ด้วยครับ
What's this?
แต่ไม่ใช่เสียงนางนะ เราทิ้งโน้ตไปที่ล็อกเกอร์ใครแล้วมันมาเจอเนี่ย มันจะเป็นเสียงนี้ทุกคนครับ <laughs> เพราะว่าไอยันเดส มันขี้เกียจเนาะ
Maybe I should
ฉันว่าฉันควรจะไปพบเขานะ นี่ฮะ มันตอบรับคำเชิญที่เราเนี่ยทิ้งโน้ตไปแล้วเนาะ นางจะมาเจอเราตอนบ่าย 3:30ครับ ถ้าไปก็ไปตอนบ่าย 3:30เลยแล้วกัน โอเค เราเนี่ยนัดนางไว้เนาะ นี่ไงนางวิ่งมาแล้ว อีกะปินะฮะวิ่งมาแล้ว อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะนัดมันเวลาไหน แล้วก็นัดมันที่ไหน ซึ่งอภัยจะขอนัดที่ดาดฟ้าของเรียนเนาะ โอเค อีกะปิวิ่งช้ามาก <laughs> ไม่ได้การแล้ว คนนั้นเขารู้เรื่องของฉันได้ไงนะ ฉันก็ต้องเคลียร์นี้เลย เคลียร์เดี๋ยวนี้ คนที่สาระแนเนี่ยก็คือเราเองนี่แหละ โอเค ฉันมาแล้วจ้า มีปุ่ม F ให้ผลักด้วย แต่เราจะไม่ผลักนะครับ เราจะให้การช่วยเหลือนางเนาะ เมื่อวันก่อนน่ะฉันเห็นว่าไดอารี่ของ
Your diary fell out of your book bag.
เธอน่ะมันตกจากกระเป๋า
I picked it up to put it back.
ฉันก็เลยว่าจะหยิบมันคืนน่ะนะ
And I accidentally saw what was written in one of the pages.
แต่ฉันน่ะเผลอ ไปเห็นหน้านึงแบบไม่ตั้งใจอะนะ
Something about an
หน้านั้นน่ะมันเขียนว่า
evil photographer?
ช่างภาพที่ชั่ว ร้ายอะไรสักอย่าง
It made me worried.
แต่ฉันได้อ่านแล้ว
Are you in danger?
น่ะ
Do you need help?
ทำให้ฉันรู้สึกกังวลมากเลยนะ
Please tell me what's going on.
เธอตกอยู่ ในอันตรายหรือเปล่า เธอต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม เรื่องนั้นน่ะ เดียวบะ ฉันรู้นะว่าเธอโกหกฉันอยู่น่ะ เธอแอบดูกระเป๋าฉันใช่ไหม แต่ก็ใช่นะ ฉันมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ฉันไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเอง คือมันมีสถานที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าโรงพยาบาลบ้านะ มันอยู่บริเวณนอกเมือง ฉันได้มาว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง เขาน่ะล่อลวงให้ผู้หญิงน่ะเข้าไปข้างใน และจากนั้นก็ทำการคุกคาม เขาบอกให้พวกผู้หญิงน่ะถอดเสื้อผ้าออก ก็เธอก็รู้นี่ว่าฉันเป็นยังไง ฉันก็เลยเลือกที่จะซื้อสเปรย์พริกไทยมาป้องกันตัวเองสำหรับการตรวจสอบข่าวลือที่ว่านั่นน่ะ ฉันคิดจะไปที่นั่น ก็ตอนที่ฉันไปถึงที่นั่นนะ ฉันก็เริ่มทำการสำรวจเลย แต่เพียงไม่กี่นาทีน่ะ ไอ้เจ้าบ้านั่น ไอ้ผู้ชายคนนั้น มันก็ปรากฏตัวขึ้น ฉันหยิบสเปรย์มาเพื่อป้องกันตัวเอง แต่เขาก็ปัดมันออกจากมือฉัน เขาขังฉันไว้ในห้อง ห้องนั้นน่ะมีเขาอยู่ด้วย และเช่นเคย เหมือนกับที่เขาทำกับนักเรียนหญิงคนอื่น เขาขอให้ฉันน่ะถอดเสื้อผ้าออกให้เขา ให้ตายสิ ฉันรู้สึกกลัวมากเลยนะตอนนั้น ฉันไม่ได้อยากตายหรอกนะ ฉันเลยยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาบอก เขาไม่แตะต้องฉันหรอก แต่เขาน่ะถ่ายรูปฉัน เป็นภาพลักษณ์ที่มันดูเสื่อมเสียมาก สิ่งที่เขาพกติดตัวมาด้วยน่ะก็คือกระเป๋าใบใหญ่ มันมีอยู่ครั้งนึงที่ฉันเห็นภายในน่ะ สิ่งที่อยู่ภายในน่ะ มีกล้องเป็นจำนวนมากเลย และฉันเห็นว่ามันก็มีรูปของสาวๆจำนวนมากอีกหลายสิบรูปด้วย ผู้ชายคนนี้น่ะ เขาได้สร้างข่าวลือว่า สถานที่อย่างนี้น่ะ มันมีผีสิงอยู่นะสิ เขาใช้ทริคกลโกงพวกนี้แหละ ประมาณว่าถ้าเกิดว่ากล้าเข้ามา ก็เหมือนกับตัวเองก็มีความกล้ามากพอนะ ไม่ว่าจะเวลาไหนนะ เขาก็จะเฝ้าอยู่ที่นั่นแหละ ทันใดก็ตามที่มีผู้หญิงคนไหนโผล่ขึ้นมาน่ะ เขาก็จะล้อมเธอไว้ แล้วก็ถ่ายรูปเลย ช่างเป็นผู้ชายที่โฉดชั่วได้ขนาดนั้นนะ แต่ก็ฉันก็ยังโชคดีอยู่ ฉันก็เจอโอกาสที่จะหนีน่ะ ฉันก็เลยคว้าเสื้อผ้ามา แล้วก็วิ่งหนีออกมาเลย ถึงจะหนีมาได้นะ แต่เหตุการณ์ว่าทั้งหมดน่ะ มันยังคงติดภาพในหัวฉันอยู่ แล้วทำไมเรื่องพวกนี้เธอถึงไม่ไปแจ้งตำรวจล่ะ
Why don't you call the police?
อะไรนะ ไม่มีทาง ฉันอยากที่จะรักษาชื่อเสียงของตัวเองเอาไว้นะ ฉันจะต้องเป็นคนที่กล้าหาญ แข็งแกร่งแล้วก็ใจแข็งสิ ฉันจะเอาหน้าไปไว้ไหนถ้าเกิดว่าฉันบอกว่าไอ้หมอนั่นน่ะมันเอาชนะฉันได้ รู้ไหม ความคิดในหัวของฉันก็คือ ฉันน่ะอยากกลับไปที่นั่น แล้วก็เผาทุกอย่างให้มันวอดวายไปเลย แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างอะที่ทำให้เรื่องนี้นะมันดูซับซ้อนมากขึ้น สิ่งนั้นน่ะก็คือ คนไร้บ้านแล้วก็คนติดยาจำนวนมากน่ะเริ่มที่จะเข้ามาที่นี่ ฉันคิดว่าฉันน่าจะเอาไม่อยู่นะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งน่ะ ฉันจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าอย่างนั้น
I'll go to the insane asylum
ฉันจะไปเองจ้ะไอ้รูปพวกนั้นน่ะไม่ต้อง
and burn the photographer's pictures for you.
ห่วง เดี๋ยวจะเผาให้เธอเอง อะไรนะ นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่ เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังพาตัวเองไปตกอยู่ที่อันตรายนะ ไม่ต้อง ห่วง
Don't worry.
เรื่องนั้นน่ะจะ จัดการได้เชิญสิ
I'm tougher than I look.
เธอ ไม่รู้สิ ถ้าเกิดว่าเธอเผามันได้แล้วก็ ฉันน่าจะพูดได้เต็มปากนะว่ามันน่ะมีความหมายกับฉันมากเพียงใด อาชีพของฉันน่ะขึ้นอยู่กับเรื่องพวกนี้เลยนะ
Trust me.
เชื่อฉัน ทุกอย่างจะโอเค
I'll be fine.
นี่ ฉันขอเบอร์หน่อย
Give me your phone number
ถ้าเกิดว่าฉัน
so I can call you when the problem is resolved.
สามารถที่จะแก้ปัญหา ให้เธอได้ฉันจะได้บอกเธอไง ฉันก็ได้ แต่ระวังตัวไว้นะ โอ้โหบทสนทนาคือแบบยาวมากแต่ก็นั่นแหละฮะมันควรจะดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยมันก็เลยต้องยาวไปธรรมดาฮะ ก็เหมือนนางเนี่ยบอกว่านางน่ะตกเป็นเหยื่อของไอช่างภาพที่ชั่วร้ายคนนั้นนะครับคือมันมีชายคนนึงอ่ะในโรงพยาบาลบ้าเหมือนเขาอะสิงอยู่ที่นั่นแล้วคือแบบเขาอะล่อให้เด็กผู้หญิงอะเข้ามาใช่ไหมพอมีใครสักคนนึงตกเป็นเหยื่อแล้วว่าเข้ามาครับเขาก็จะทำการล้อมแล้วก็ถ่ายรูปอนาจารเลย ก็จะข่มขู่ต่างๆนานาครับด้วยมีดหรือว่าอะไรก็ตามเนาะแต่ภาพลักษณ์ที่เขาถ่ายผู้หญิงเนี่ยคือมันเป็นภาพลักษณ์ที่ดูเสื่อมเสียครับ เธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเธอก็เลยแบบว่าเนี่ยอยากจะขอให้เราช่วยไปเผารูปทั้งหมดหน่อยซึ่ง quest พวกนี้เนี่ยต้องทำตอนกลางคืนครับ เราก็จะไปที่โรงพยาบาลบ้าอย่างนั้นแหละเรื่องพวกนี้น่ะมีความหมายต่อชีวิตนางมากเลยนะนั่นหมายความว่าไอ้นี่แหละครับที่เราสามารถที่จะใช้ในการแบบว่าล่อลวงให้นางเนี่ยเป็นพันธมิตรกับเราก็ได้เนาะโอเคครับสำหรับการจะเดินทางไปโรงพยาบาลบ้าเนาะก็ต้องไปที่ตรงนี้ครับ ให้เราเลือกที่อันซ่าเอซาลันนะครับก็คือโรงพยาบาลบ้านเอง โอเคมาทุกคน อันนี้จะยากหน่อยนะ ซึ่ง ไม่รู้ดิแต่พก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้เราจะผ่านไหมโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า อยู่ในช่วงของ cutscene ครับ ที่นี่สินะโรงพยาบาลบ้า สถานที่ที่อันตรายที่เยนนั่นบอกทำไมเราตุ้มจังวะ <laughs> โอเค ฉันจะต้องเผาไอ้ถุงบ้านั้นตั้ง10 ถุง เฮ้ยนั่นใครน่ะ ไม่ใช่อิตาบ้านั่นใช่ไหม อย่านะ อ๋อคนบ้าคนบ้าที่นี่น่ะมันจะมีคนบ้าแล้วก็คนอะไรอ่ะคนไร้บ้านด้วยครับ ต้องอยากปรากฏตัวให้เขาเห็นน่ะนี่ไงจังหวะนี้มันหันหลังอยู่ แอบได้ครับตรงนี้
Sell
แอบหรือฉันจะตัดแขนตัดขาไปดีนะฉันไม่ต้องการมันแล้ว
organ me anyway.
เฮ้ยเขาพูดเรื่องอะไรอ่ะ จะตัดแขนตัดขาเหรอ
Taste
แบบไม่มีตังค์แล้วใช่ไหม
air.
อย่านะ อย่าเป็นไปได้อย่าตัดอุ้ยตายได้อยู่หน้าเลยแอบก่อน แอบ <laughs> เฮ้ยแต่มันสายตาสั้นนะเนี่ยมันไม่ได้มองเห็นแล้วขนาดนั้นทำไมล่ะ ทำไมนางฟ้าต้อ
Crying.
งร้องไห้ด้วย เขาพูดถึงเรื่องอะไรดิฉันไม่เข้าใจเลย ไอ้พวกนี้มันติดยาหรือไง กัญชาเฮโรอีนโคเคนอะไรก็ว่าไปฮะ อ้าวตรงนี้ไปไม่ได้ เฮ้ย อย่านะอย่าเพิ่งหันกลับมา นี่ก็เข้าไม่ได้โอ้โหหลายประตูมากที่เข้าไม่ได้
Itchy.
ตอนนี้คือยังไม่เจอสักถุงทีเนี่ย <laughs> ให้ตายสิที่นี่น่ากลัวเป็นบ้า ฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมไอ้นั่นถึงไม่กล้าเข้ามา เพราะแบบนี้ นี่เอง
Aliens, I tell you.
อย่าให้ฉันเจอไอ้หมอนั่นนะ เฮ้ยไอ้หมอนั่นไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้ช่างภาพโรคจิตที่ว่าน่ะ เพราะว่าเราก็แซบอยู่นะฮะเฮ้ย โอ้โหมันเห็นนะมันเห็น ถ้ามันจะเห็นเนี่ยมันจะขึ้นเอ้ย
Bang
เฮ้ยเฮ้ยแอบก่อนดีกว่า
Drums, man. Been an
รอมันห่างไปอีกทางนะฮะแล้วเราค่อยเดินไป
engineer.
เฮ้ย ไปโอ้โห มุมนี้ไม่น่าได้ มุมนี้คือออกไปคือเห็นเลยหันหลังไปสิหันหลังไปเออ
Blood's fire.
ไหน ห้องนี้จะมีไหม เฮ้ยนั่นหรือเปล่า ใช่ไหม ไอถุงนี้ นี่ห้าเผาได้เออเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง เหลืออีก9เหลืออีก9จ้าโอ้โหตายแล้วมาขนาดนี้ได้แค่1ค่ะสุดยอดคือจะเดินไปไหนเนี่ยคือต้องให้ไอ้พวกนี้มันหันไปคนละทางก่อนนะ ซึ่งมันก็เสียเวลาเนาะเพราะกว่ามันจะหันไปมันก็นานอยู่หันไปสิวะหันไปหันไปเออแม่กว่ามันจะหัน แต่รอบที่เราเข้าไม่ได้ฮะชั้นหนึ่งมีแค่นี้เองเหรอเนี่ย หลังอันนี้มีไหมวะ โอ้โหไม่มีฮะ นี่อย่าบอกนะว่าอีก9อันที่เหลือมันอยู่ด้านบนน่ะ มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดฉันคิดอย่างนี้อุ้ยเกือบ เอ๊ะ ห้องนี้จะมีไหมนะเฮ้ย มีบุหรี่ด้วยเก็บ <laughs> นี่ไงเจอได้อีกอันนึง โอเค ได้มาแล้วอีก2อันเหลืออีก8อันโอ้โหยังอีกไกลเลย อ่ะแล้วห้องนี้ล่ะเฮ้ยฉันหวังจริงๆว่าฉันจะไม่เจอไอ้บ้านะ ไอ้ตาบ้าถ่ายรูปมันเอ้ยฉันเห็นว่า อีกห้องนึงก็มีเฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่าที่เหลือคืออยู่ชั้น2หมดเลย โอเคฉันค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย นี่ยานอนหลับนี่นา เมื่อกี้ก็มียาพิษด้วยหุยที่นี่ของเยอะแฮะ ฉันจะมาที่นี่ฉันได้ทำฟาร์มมาหน่อยโอ้โหเอากลับไปนี่คือได้ของหลายอย่างเลยนะ
Why the
เฮ้ย
angels
ห้องนี้เข้าได้ห้องนี้เข้าได้
crying?
จะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีเหรอ เอ้ยนี่ไง โอเคตอนนี้ได้มาครึ่งทางแล้วฮะ เหลืออีก5อัน ว้าย
Why
ห้องนี้ เฮ้ย
angels crying?
ไอหมอนั่นหรือเปล่า ใช่ไหม ผู้ชายคนนั้นฮะ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบมอมแมมเหมือนกับคนอื่นๆอะ
See you. Angel?
ต้องเป็นมันแน่เลยไอช่างภาพชั่วร้ายคนนั้น
Here.
แล้วก็ตรงที่เขายืนอยู่นะฮะมีอยู่อันนึงด้วย
I see you.
ซึ่ง
Angel?
ถ้าใครคิดว่าเราควรจะเก็บอันนั้นไว้อันสุดท้ายนะเพราะถ้าเกิดว่าเราเผาใช่ไหมเขาก็จะรู้ไงว่ามีคนอยู่ที่นี่อุ้ยตกใจหมด
Here.
เขาก็จะรู้ไงว่ามีคนอยู่ที่นี่
Why is it
เพราะงั้นคือเราควรจะเก็บอันนั้นไว้อันสุดท้ายครับ
bleeding?
ฉันไม่ขอรีบร้อนมากแล้วกันเอาชัวร์ดีกว่า ฉัน อยากกลับไปครบ32 ประการนะ
Needs my teeth. I gotta ration.
ว้ายแต่แล้วเขามาแล้ว อุ้ย คุณคะอุ้ยมันเกือบเห็นรีบไปรีบไปรีบไป
Blood's on fire.
ยังเหลือฝั่งนั้นอยู่ ฝั่งนี้ฉันยังไม่ได้ไป เหลืออีก5อัน ห้องนี้โอ้ไม่มีแล้วนี่หว่า ห้องนี้ล่ะมีไหมเอ๊ะห้องนี้มี เยี่ยมเลย
Organ.
หรือว่าฉันจะ
Done
ขายอวัยวะตัวเองดีนะ มันไม่จำเป็นแล้ว อย่าขายนะขายทำไมเล่า
It's my
ราคามันน่าจะได้
teeth.
หรือฉันควรจะถอนฟันไปหมดปากดี
Got ration.
ไม่ทำอย่างนั้นนะ ไอ้เจ้าพวกนี้เป็นบ้าชัดๆโอ้ยกว่าจะหันแต่ละรอบ
It's
โอเคเข้ามุมไปเลยมึง
angels.
นี่ห้องนี้มี
Another every week.
เผาจ้ะ โอเคตอนนี้เราเหลืออีกแค่3อันครับ โอเคมันยังเหลืออีก2ห้องนะฝั่งนั้น น่ะ
And when they
หันไป
built this place,
นี่ได้ละ อุ้ยฉันเหลือแค่ 2อัน
cells, it's an organism
น่าจะเป็นห้องนั้นแล้วก็ไอห้อง
gets to you.
ไอหมอนั่นน่ะ เท่านี้เราก็เสร็จแล้วครับ โอเคผมจะเล่นแค่รอบเดียวแล้วก็ จะไม่ game over เด็ดขาด
Teeth.
จะไม่มีทาง game over เว้ยใครบอกว่าเล่นรอบเดียวผ่าน
Twisting.
ดูมุมซ้ายล่างฮะ
Put it back.
<laughs> ทำไมมาตายตรงนี้แหละ มันหันหน้าพอดีนะต้องไปรีบ โอเค เฮ้ยมันจะเห็นไหมเนี่ย <laughs> มันเป็นช่างภาพโรคจิต มันอาจจะมีระยะสายตาที่มันไกลกว่าชาวบ้านเขาหน่อย เดี๋ยวถ้าไปขอดู pattern การเดินของมันก่อนนะจะได้จับจังหวะได้ เฮ้ยมันถือปืนปะนั่นน่ะ
Itchy.
ใช่ไหมเฮ้ยถ้าเกิดว่าเจอมันจะถ้าโดนมันจับได้นี่คือตุยเลยใช่ไหมเนี่ย หรือมันถือบุหรี่วะ
Where? Where?
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว ปึ๊บ ย่องฮะย่อง เงียบๆไว้ มันเป็นเรื่องง่ายชะมัด
I'd have known it'd be so easy.
รูปวาดของแกน่ะ
Just start a rumor
จะโดนทำลายเร็วนี้แหละ
straight to you.
เผาแม่งเลยนี่แน่ไอพวกผู้หญิงโง่เอ้ย
Stupid.
เฮ้ยอย่าดูปฏิกิริยาของมันน่ะ ดูซิว่ามันจะโอ๊ยอย่าติดดิ ไหน
I've been a
สมหน้า
good
อึ้งไปดิ
boy,
เขาบอกว่าให้เราเนี่ยออกจากหน้าต่างที่เรามาตอนแรกครับ
Mommy.
โอเคก็กลับไปที่เดิมนะชั้นล่าง โอ้ยโอเค แอบเหมือนเดิมครับพี่มันจะไม่มาไล่ตามมาใช่ไหมเนี่ย
Why is it
คือมันเนี่ยตกใจค้างไปเลยครับ
bleeding?
นึกว่ามันจะมีการแบบเรียกพรรคพวกหรือว่าแบบมีไซเรนอะไรดังอะแบบเนี้ย โอเคก็ถือว่าไม่ได้ยากนะก็ง่ายอยู่แต่ก็ตายไปรอบนึงครับ <laughs> ตายเพราะความเซ่อซ่าของเขาไปเองนี่แหละ โอเคมันไปแล้วมันไปพอดีเลย ตรงนี้ครับที่เรามาตอนแรกเนาะมันคล้ายๆกับโรงอาหารเนาะ โอเค ทำการ escape ครับ ออกไปจากที่นี่ ไม่มีใครตามมาใช่ปะ โอเคงั้นไปเลย ก่อนที่เรียวบะจะทำการเผารูปพวกนั้น เธอก็ได้ถ่ายรูปของเธอหนึ่งรูปเพื่อแสดงหลักฐานให้เห็นว่าเธอเนี่ยอยู่ในที่สถานบำบัดแห่งนี้ เรียวบะจึงกลับบ้าน โทรหาคู่แข่งของเธอ และก็ให้ข้อมูลว่ารูปถ่ายอนาจารทั้งหมดน่ะ ได้ถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้ว เธอจึงเชิญให้โซโนโกะ เข้ามาพบที่บ้านของเธอเพื่อตรวจดูหลักฐาน โซโนโกะ ได้ทำตามข้อเสนอ และก็มาถึงบ้านของเรียวบะ เมื่อเธอได้เห็นรูปภาพเหล่านั้น เธอก็รู้ได้เลยว่าสิ่งที่เรียวบะพูดทั้งหมดคือความจริง เรียวบะปล่อยให้โซโนโกะทำลายหลักฐานทุกอย่างที่เปรียบเสมือนกับด้านมืดมนที่จะคอยทำลายชีวิตของเธอ จากนั้นเรียวบะก็ได้เสนอชากับเธอ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะ เสิร์ฟแบบปกติหรือว่าเสิร์ฟกับยานอนหลับ ซึ่งก็ไปขอเลือกแบบ E แล้วกันนะ สิ่งที่เรียวบะทำทั้งหมดโซโนโกะถือว่าเป็นหนี้บุญคุณอันใหญ่หลวงมาก ดังนั้นโซโนโกะจึงไม่มีความคิดเลยว่าเรียวบะนั้นจะเป็นฆาตกร หลังจากการดื่มชาที่จบลง เรียวบะได้อธิบายความรู้สึกลึกๆในใจของเธอ ประมาณว่าเธอนั้นได้แอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งและเธอเองก็บอกด้วยว่าเธอจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามีใครบางคนแย่งชิงเขาไปจากเธอ เธอจึงขอให้โซโนโกะอยู่ให้ห่างจากเขา แต่โซโนโกะเองก็บอกว่าเธอไม่สามารถที่จะหยุดการสืบสวนในครั้งนี้ได้จำเป็นที่ต้องดำเนินการกับรุ่นพี่ต่อไป แต่เธอให้คำสัญญาว่าเธอจะไม่สารภาพรักกับรุ่นพี่แน่นอน เมื่อโซโนโกะไม่มีภัยคุกคามแล้ว ทั้งสองจึงกลายเป็นเพื่อนรักต่อกัน และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่เรียวบะสามารถกำจัดศัตรูหัวใจทั้ง 10 คนผ่านไปได้ครับ นี่คือวันศุกร์ตอนค่ำนะครับ โซโนโกะเนี่ยก็ไม่ได้ทำการสารภาพรักกับรุ่นพี่อย่างใดนะ วันนี้ไปโรงเรียนละ สแกนนางใช่ไหมด้วยโหมดเอ็กซเรย์อ่ะนางไม่ขึ้นสีแดงนางขึ้นสีเขียวไปเลย โอเคครับ เราจะให้นางนอน1วันเนาะนี่คือวันเสาร์ละวันที่จะทำการสรุปผล จะเป็นการเข้าสู่ cutscene เนาะเนี่ยพอไปตรวจสอบดูใช่ไหมศัตรูหัวใจแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีการกำจัดที่แตกต่างออกไปเนาะมาดูกันว่านางจะพูดอะไรบ้าง
The past 11 weeks have challenged me in every way possible.
ตลอดที่ผ่านมา ทั้ง 11 สัปดาห์ เรื่องที่ผ่านมาพวกนี้น่ะ มันสร้างความท้าทายให้กับฉันเป็นอย่างมากเลยนะ
But
แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็สามารถจะ
despite everything,
เอาชนะศัตรูหัวใจทุกคนได้
I still managed to defeat. These experiences have made me stronger,
ประสบการณ์พวกนี้น่ะ มันจะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น กล้าหาญขึ้น
braver. I think
ฉันคิดว่าเรื่องพวกนี้ทั้งหมด
I finally found the courage to talk to him,
น่ะ สามารถที่ จะสร้างความกล้าหาญในตัวฉัน เพื่อฉันสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้
to tell him how I feel.
และ ฉัน ก็จะพูดถึงความจริงทั้งหมดที่ฉันรู้สึกต่อเขา
When I confess my feelings to him,
เมื่อไหร่ที่ ฉันได้สารภาพรักต่อเขา
it has to be special.
มันคงจะเป็น อะไรที่
It has to be perfect.
พิเศษมากเลยนะ และคงจะเป็นอะไรที่ perfect มากด้วย
I don't believe in the myth about the cherry tree behind the school.
ฉันเองน่ะ ก็ไม่ได้เชื่อหรอกนะ เกี่ยวกับตำนานความรักอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ซากุระของโรงเรียน
But
เราน่ะ
I can't think of any place more appropriate for my confession.
แต่ฉันก็ไม่ สามารถที่จะ คิดหาหรือหาที่อื่นที่มันจะดีกว่านี้ในการสารภาพรักได้
Today.
และ วันนี้แหละ
I'm going to tell him today.
วันนี้ที่ฉันเนี่ยจะพูดทุกอย่างความจริงเกี่ยวกับเขา
Senpai,
รุ่นพี่คะ
please accept my feelings.
ได้โปรดเถอะค่ะ ตอบรับความรู้สึกของหนูด้วยนะคะ